นี่ค่ะเพื่อนๆหอยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นหอยติบนะ แต่ว่าหอยติบนี้วันนี้อาจจะไม่มีสิทธิ์แหละวันนี้เพราะเราไม่ได้เอาเครื่องมือมาเนาะค่ะถ้าหอยติบนี่เราต้องทุบค่ะเพื่อนๆเราต้องเอา ของแข็งๆมาทุบป๊อกแล้วเราก็จะแกะค่ะเราจะแกะเอาเปลือกเขานี่ออกแล้วค่อยจิ้มเอาหัวเขาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหาเก็บหอยลินกับหอยนั่นดีกว่า อุ้ยมีน้องปลาด้วยค่ะเพื่อนๆนี่มีน้องปลาด้วย น้องปลาในบ่อน้ำ จะมีน้องปูน้องปลา ธรรมดาจะมีหอยน้ำพริกเยอะนะเดี๋ยวยายพาเพื่อนๆเก็บหอยน้ำพริกเนาะ หอยน้ำพริกหอยน้ำพริก อุ้ยมีน้องปูด้วยน้องปูน้องปู น้องปูน้องปู พิ้วพิ้วอุ้ยมีน้องเม่นด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ มีน้องเม่นนะคะเพื่อนๆน้องเม่นตัวดำ อู้แต่ว่าเขาน่ารักนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าถูกเขานี่มีพิษมากมายเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะมีพิษมากนะคะนี่น้องเม่นค่ะ เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเขาบ่อยๆนะคะเพื่อนๆนอกจากว่าน้ำจะลงแบบนี้จึงจะเห็นเนาะ ค่ะอยากจะพาเพื่อนๆเดินดู จะมีหลายแบบค่ะนี่ถ้าน้ำลงเราก็จะเห็นหลากหลายเนาะ มีน้องเม่นน้องปูน้องปลาน้องหอย หอยติบนี่เราคงไม่มีสิทธิ์ได้เขาและวันนี้เราไม่ได้เอาเครื่องมือมาเนาะ ก็เขาจะมีหอยน้ำพริกเดี๋ยวไปดูหอยน้ำพริกตรงนี้ หอยน้ำพริกเขาก็ นี่เจอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะนี่เขาเรียกหอยน้ำพริกค่ะ เนี่ย กินได้นะคะเพื่อนๆหอยน้ำพริกนี่กินได้ หอยน้ำพริกนี่กินได้ค่ะ นี่เขาเรียกหอยน้ำพริกค่ะ หอยน้ำพริกนี่เอาไปลวกแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆอร่อย โอ้นี่ทะเลสวยมากค่ะ แสงทองส่องมาสวยมากค่ะ พาเพื่อนๆชม ทะเลอันดามันเนาะ ได้หอยแล้วค่ะได้หอยแล้วได้หอยแล้วหอยน้ำพริก มีหอยน้ำพริกแต่ถ้าหอยติบนี่เราต้องใช้ <coughs> หอยติบนี่เราต้องใช้ไอ้นั้น ต้องใช้เครื่องมือทุบค่ะมีน้องปูด้วยค่ะ มีปูด้วย มีน้องปู โอ้ มีเรือเข้ามาค่ะเพื่อนๆ เรือเข้ามาสวยมาก ดูพระอาทิตย์ จะมีเรือวิ่งผ่าน มีเรือวิ่งผ่านพระอาทิตย์ค่ะ สวยงามมากเลย ว้าว สวยมากค่ะเพื่อนๆ มีเรือตาวิ่งผ่าน วิ่งผ่านตรงนี้พระอาทิตย์จะตกน้ำพอดีเลยสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ เดี๋ยวยายพาเพื่อนดูเนาะ เก็บปูเก็บหอย โอ้ยหอยตรงนี้เยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะหอยน้ำพริกเยอะมากเลย อุ้ยแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่เขา ตัวเล็กตัวน้อย นี่ค่ะเยอะมากเลย นี่ ตัวเขาน้อยมากเลย หอยน้ำพริก หอยน้ำพริก หอยติบนี่ ถ้าเอาเครื่องมือมานะเรามาทุบตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ทุบที่เปลือกเขาเนี่ย ทุบปอกปอกเปลือกเขาแล้วก็แกะเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตรงนี้หอยเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่หอยน้ำพริกเยอะมากเลย นั่นค่ะดำๆนะหอยน้ำพริกทั้งนั้นเลย สวยมากค่ะ อันนี้เป็นทะเลอันดามันนะคะเพื่อนๆ สวยงามมาก โอ้ เรือตาเข้ามาพอดีเลย เดี๋ยวไปดูตา ตาออกจับปลาวันนี้ ได้ปลาไหมเนาะ ตาเครือได้ปลาไหมเนาะโอ้น้องปลาเยอะมากค่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เป็นทะเลอันดามันค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก วันนี้พระอาทิตย์ตกน้ำพอดีเลยสวยมาก หอยก็มีเยอะอยู่แต่ก็ ไม่ได้เอาเครื่องมือมาเนาะ เดี๋ยววันหลังก่อนยายจะเอาเครื่องมือมาทุบ ให้ดู คลิปนี้ยายฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะที่รับชมคลิปยายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ